เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตื้อดื้อดื้อเลยเหรอ
ซึ่งแบบโปงลางสะออนไง
เขาเนี่ย เออเยแลมไปตอนสาวๆ
อย่างนี้ไง
รู้ได้เลยเหรอ
รู้ท่า
ตายแล้ว
ทำไง
เฮ้ยแล้วเรามาทำหน้าร้านเขา
จริง
ผมอยากขอลอง อัน นี้ได้ไหมครับ
เนี่ยโอ๊บจักรแล้วพี่ก็ไม่เข้าแล้ว
ทำไมดี
ก็ ใช่ไหมเนี่ยแบบเนี่ยไปเล่นฟิตเนสมันก็ โอ๊บช่วยด้วย
ได้ฝุ่นแล้ว
สวัสดีค่ะ
เย
เย้
้
รายการตั้งโต๊ะ Channel ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ วันนี้โอ๊บมากับใคร
มากับพี่อ้อมแล้วก็พี่แครอทครับ
เฮ้ยได้เหรอ
อ้าว
ไม่ได้ดิวันนี้เราอุตส่าห์พาทุกคนมาถึงตึกแดง Bangsue Junction แล้วนะมันต้องแบบมีภารกิจกันสักหน่อยนะจะมาทำกันแค่3คนมันก็จะไม่พอ
อลังการนิดนึง เหงาไปปะ
อ้าวเรามีแขกพิเศษด้วยครับ
มีสิเมื่อกี้เหมือนเห็นแบบหนุ่มหน้าใส
นี่
เอ้ย
นี่เดินตาม
หนุ่มหน้ามน
เป็นหนุ่มที่ห่างหายไปนาน
หลายๆคนอาจจะคิดถึง
ใช่
หรืออาจจะไม่คิดถึงก็ได้นะ
เฮ้ยคิดถึงสิต้องคิด
อ๋อคิดถึงนิดนึงเนาะ
ใครอ่ะ
ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยเขาไล่จับไล่อะไรกัน
โอ้เชียว
อ๋อเป็นกระแส
ใช่
อ๋อมีหมายจับ
มีหมายจับ
อันนั้นขอต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษของเราที่มากับโป๊ปวันนี้ค่ะ
เอ
มาเลยค่ะ มาเลยเลยค่ะ ขอโทษนะคุณ
เมื่อกี้ตั้งใจป่ะเมื่อกี้ตั้งใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดตัวขนาดนี้
คุณมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
อ่ะอยู่นี่ตรงนี้ดิเชิญตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยขอบคุณนะครับที่เชิญมา
ไม่เกิด
เอ
อุ๊ยพี่โอ๊คตายแล้วดูดีขึ้นนะเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
ปกติ
โอเคสวัสดีครับผมโยโย่นะครับ
เอ
เป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันตั้งนาน I miss you so much
ไอ้ไม่คิดชื่อ
เหมือนป้าเหมือนป้า
มีความ
เหมือน
เหมือนป้า
international ขึ้นมาทันทีเลย
เออ
สายอินเตอร์อยู่แล้วเราเป็นแบบสายฝอ
เอ้ย
สายฝอ
ไหลฟอรู้ป่ะเนี่ยวันนี้เขาพาเรามาทำอะไรเนี่ยที่เนี้ย
รู้ครับ
ทำอะไรอ่ะ
เอ้ารู้แล้วเห
ทำไม
รู้ได้
รอ
อ้าว
ไงอ่ะ
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รู้
รู้
รู้ถ่ายมันก็
รู้
มาเซ
ต้องบีบอะเนาะ
ใช่ครับใช่
มาถึงตึกแดงทีเราก็ต้องพาพวกคนมาแบบมาซื้อเสื้อผ้าหน่อยเอ้ยมาช้อปปิ้งเพราะว่าที่นี่เนี่ยเสื้อผ้าก็จะเป็นแบบแนววินเทจอะไรวันนี้ใช่
ใช่
ใช
ไหม
เหมือน่พี่อ้อมใช่ไหม
เหมือนแนววินเทจแบบพี่ไง
พวกเราอ่ะแตกแยก
เออ
อ่ะแล้วขอตัวกลับก่อนนะครับสวัสดี
ไม่ได้
ไม่วิน
ไม่ไงเดี๋ยวเราไปแต่งตัวไง
ไปเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปซื้อเสื้อผ้าแต่งตัวแต่ว่าไปเดินช้อปปิ้งเฉยๆมันก็เอ๊ะจะไม่สนุก
อ่า
มันก็ต้องมีธีมมีคอนเซ็ปต์สักหน่อยจับฉลากแบ่งทีมกันก่อนว่า
โอเค
ได้เลยฮะ
ใครจะได้อยู่ทีมไหนนะเพราะว่าเราจะแบ่งเป็น2ทีม
เหมือนกันคู่กันหนึ่ง
โอเคหนึ่งสอง
น้อยออกออก
ฝากตัวด้วยนะครับ
เห็นไหมล่ะ
ตัวด้วยนะ
แบ่งทีมแล้วต่อไปเราต้องจับหัวข้อแล้วแหละ
โอเคมีหัวข้อด้วย
มีหัวข้อสิ
เราจะธรรมดาไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เราต้องมีหัวข้อด้วย
ใช่
โอเคครับ
ตอนนี้แบบคือเราจะมีธีมแบบว่าเขากำลังเป็นกระแสกันอยู่
ปลาหมอคางดำ
ละคร
ชุดซีรีส์เรื่องหัวใจเทวพรหม เดี๋ยวเราจะจับแบ่งว่าเราจะได้ตอนไหน
โอเคครับ ได้เลยได้เลย
แขกรับเชิญทั้งสองจับ
ขออนุญาตนะครับ
จับเลย
จับพร้อมกันก็ได้
จับเถอะ
โอ้โหลีลามากเลยอ่ะ
โชว์ด้วยโชว์ด้วย
อะไรแค่เห็นว่าเขียนว่าพีริมอ่ะ
ไม่บอก
เอาโอเคเลย
คุณดูหรือยังของเราอ่ะ
แอบดูป่ะ
เอา
ผิดทาง
เขาเล่นมุกเลย
บาตุ้งแช่ของทีมพี่แครอทกับโยนะครับได้พรชีวันเย้
ของอบกับพี่อ้อมนะครับได้รออาจารย์
ละออจัน
อยู่ๆก็โบบาทำไมเขาโบบาจังเลยอ่ะ
มันเป็นมุกแกละออาจารย์
โอเคโอเคโอเค
จะบอกไว้รู้ป่ะตอนที่อ่านในใจอ่ะรออาจารย์อ่ะไม่แปลกนะแต่ออกเสียงออกมาแปลกเลย
กติกาของเกมเริ่มจากโอน้อยออกเพื่อแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มละ2คน พอได้กลุ่มแล้วก็จะจับฉลากว่าใครจะได้ตอนไหนของละครชุดดวงใจเทวพรหมแต่ละกลุ่มจะมีงบกลุ่มละ 2,000 บาท ในเวลา 1 ชั่วโมง ต้องทำ mission ให้ผ่านหลังจากครบเวลาทุกคนจะต้องมาแต่งตัวและเล่นละครสั้น
แล้วให้คนในตลาดโหวตว่าชอบชุดไหนมากที่สุด ใครแพ้จะโดนลงโทษ
เมื่อกี้เราได้โจทย์มาเป็นละออจันดูเล็บมาแล้วแหละเมื่อกี้ก็จะมีความแบบ
ก็วินเทจจ๋าเลย
วินเทจ
จ๋าจ๋าเลย
ละออจันนี่ถือว่าเป็นนักศึกษาใช่ไหมนักศึกษา
จากต่างประเทศไหมครับ
ใช่แล้วก็มาเป็นเลขาอาจจะมีความแบบออฟฟิศออฟฟิศนิดนึงนะแต่ออฟฟิศวินเทจแล้วมาผิดโซนด้วยเนี่ยมันของเล่นเยอะจังวะ
เปิดมาให้เราขิง
ให้เราจิงเจอร์ไง
จิงเจอร์
ใช่
อร่อยเลย
จิงเจอร์สิ
ชนะอยู่แล้วขาดลอยใช่ปะ
ไม่รู้
ก็มีทั้งแบบแนววินเทจด้วยแล้วก็
ปกติก็มีนะ
ปกติก็มีปกติโอ๊บเคยมาเดินนี่มั้ยเนี่ย
ไม่เคยมาอันนี้เป็นครั้งแรกที่มา
ใช่ไหม
ตอนเรานั้น100
ใช่ไงราคาย่อมเยาอุ้ยแสดงว่า 2,000 เหลือ
หรอ
นี่ปกติอบนี่แต่งตัวสไตล์ไหนมีไหมมีแบบที่แต่งประจำ
แล้วแต่โอกาสถ้าอบจะแต่งอ่ะ
หรอ
แต่จะเน้นไปทางแบบเรียบร้อยมิดชิด
หรอ ใช่หรอ สายตาดูเชื่อไหม เรียบร้อยมิดชิด
เรียบร้อยมิดชิด
คนเรียบร้อยไม่ค่อยเปิด
แบบสุภาพใช่แบบ
ตัว
ถึงคอเลยอะไรอย่างเงี้ย
เสื้อแขนยาวถึงนี่คอเต่า แล้วมีแนวแบบอยากลองแต่งไหมไม่เคยแต่งแล้วแบบฉันอยากลองแต่ยังไม่มีโอกาสเลยอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นแบบวินเทจนี่แหละเสื้อยีนแขนกุดกับกางเกงยีนเอวสูงอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้บอกมิดชิด
อ๋อไม่ก็ยังไม่เคยแต่งไงก็เลยอยากลอง
เฮ้ยได้นะโอ๊
เดี๋ยวเราปักร้านนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างแล้วเราขึ้นมาเก็บเนาะ
ได้
มาดูชั้น4กันครับ
ไป
โอเคถึงตาเราแล้ว
Finally
ในที่สุดเราก็ได้ไปสักที
ถูกต้องเมื่อกี้คือใช้เวลาประมาณครึ่งวัน
ครึ่งวันได้
งั้นเราใช้1วันจะได้ไม่แพ้
โอเคได้เลย
งั้นเราเริ่มไปกันเลยครับ
โยกับแครอทเขาลงไปช้อปปิ้งแล้วอะคิดว่าสองทีมนั้นจะเป็นไงเขาสู้เราได้ปะ
ไม่ได้แน่นอน
นอนอ่ะ
ดูจากแบบสมาชิกก็แพ้แล้วอ่ะ
พลอยชีวันถูกป่ะ
ชีวัน คือเริ่ม
มาก็เป็นเลยมันอาจจะเป็น feel แบบว่าต่างประเทศ เพราะฉะนั้นชุดเราไม่ยากพี่แครอทชุดเราเน้นอยู่ต่างประเทศ
แต่ราคาน่ะไม่ยาก
นั่นสิเราต้องบริหารเงินด้วยนะ จริงๆอันนี้ก็ได้นะ
ได้เลยนะเนี่ย
นี่ไงดูก่อน
ดูก่อน มันเกิน ไม่ได้
บานปลายเพราะเสื้อตัวเดียวไม่ได้ เราก็ต้องหามือสองนั่นแหละ เมื่อกี้น่าจะเป็นมือหนึ่ง เห็นไหมล่ะ การช้อปปิ้งที่ดีคือการต้องสำรวจตลาดก่อนนะครับ
ใช่
อันนี้เราอยู่ชั้น 4
ลองดูข้างในก่อนดีกว่าเผื่อเราเจอ ร้านลับ
จริงๆแบบว่า skill การแต่งตัวพี่อ้อมก็แบบไม่ค่อยมีนะอันนี้วันนี้หวังพึ่งโอเปร่า
จริงๆมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกแบบคือถ้าเราสบายใจที่จะใส่แบบไหนเราก็ใส่เลยเราไม่ต้องแบบ อะไรแบบมากมายหรือถ้าเราไม่อยากใส่เราก็ไม่ใส่ เอางี้ดีกว่าถามพี่อ้อมดีกว่าพี่อ้อมอ่ะอยากใส่เป็นเดรสหรือว่าอยากใส่เป็นแบบ
แยกชิ้นใช่ไหม
casual หน่อยเสื้อ บลูมแล้วก็แบบกางเกงเอวสูงสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเดรสเหรอแต่ถ้าเดรสมันก็จะแบบมันก็ง่ายดีนะมันก็สวม
ใช่แต่ว่า
เลยแต่มัน
ไม่ได้สวมแล้วจบเลยไม่ได้มันธรรมดาเกินแต่ว่าของผู้ชายของกัฟก็ใส่เสื้อเชิ้ตนะเชิ้ตขาวอ่ะ
ไม่ได้ เชิ้ตขาวแล้วก็สูทน้ำตาลใช่ป่ะ
ใช่ใช่
สวยอยู่นะได้ป่ะ
ได้เลยอ่ะแบบได้เลยแต่งง่ายเลย
ก็ได้อยู่
เนาะ คิดว่าน่าจะได้สูทกับกางเกงจากร้านนี้แต่เดี๋ยวเราไปเดินเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมา
ได้
อยากให้พี่อ้อมลองตัวนี้จังเลย
อ๋อใส่เป็นทรงได้อยู่นะเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่
34
เอ้ยได้อยู่เด้แต่มันทรงผู้ชายเป้ามันใจหรือเปล่า
อ๋อใช่อาจจะ เนี่ยปัก
แต่เดี๋ยวนี้ก็เห็นคนแต่งเสื้อผ้าสไตล์วินเทจค่อนข้างเยอะขึ้นเนาะ
วินเทจอะมันเป็นแนวที่ไม่เอาโอบามองว่ามันไม่เอาเลยมันแต่งแบบมันอยู่กับทุกยุคทุกสมัยเลยอะถึงแม้ว่าชื่อมันจะเป็นวินเทจแต่ว่า5 ปี 10 ปีที่แล้วก็มีคนแต่งวินเทจจนตอนนี้ก็ยังมีคนแต่งวินเทจอยู่ว่ามันคลาสสิกแล้วมันแบบอยู่มาตลอดอะ
ว่าชั้นเนี้ยน่าจะมีสุด
มีมันต้องมีเนี่ยมันเริ่มลดราคาลงมาแล้ว
ชุดธีมเราอะเพราะว่าชั้นอื่นอะมันจะเป็นแบบ street ข้างล่าง
เฮ้ยจริงๆอะซื้อเชิ้ตก่อนดีไหมเชิ้ตตัวละเท่าไหร่อะ
ตัวละ160เอง
เฮ้ยได้
กางเกงตัวละ150 บาท โอ้ my god เอาเลยเอาเลยเอาเลย เจอของดีแล้วทุกคนเพราะฉะนั้น
มันได้อันนี้แหละ
ได้นี่แหละ
เฮ้ยเท่แล้วเนี่ย
อุ้ยผิดด้าน <laughs> นี่ไง ที่แครอทได้กางเกงแล้วนะเนี่ย
ลองก่อนไหมหรือว่าเอาเลย
ใส่ได้
ใส่ได้แน่นอน
ใช่
คาบกับคอเลยลูก
คาบคอมันใช้ได้จริงๆใช่ไหม
มันใช้ได้
มันไม่ใช่ความเชื่อหรอโยก็ไม่รู้เหมือนกันเอ๊ะไม่ได้
ในระหว่างที่โยกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตื้อดื้อเลยเหรอ
ใช่
ไม่ได้ค่ะเราจะเซ็นเซอร์ให้กับศิลปินของเรา
เป็นแบบโปงลางสะออนไง
เออเจแลมไปตอนสาวๆไม่รู้ได้เลยเหรอ
รู้ท่าทำไง
เฮ้ยแล้วเรามาทำหน้าร้านเขาอายเขาจังเลย
เจ้าของร้านไม่อยู่ซื้อจ่ายละใส่ถุงเอง
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ขอบคุณค่ะ ชิ้นแรกได้กางเกง
เดี๋ยวเราลงไปชั้น 3 กันเขามีทุกอย่างเลยเนาะ
ของเล่นกระจุกกระจิกตาน่ารักมากเลยอ่ะคือไม่ใช่แค่แบบว่าผู้ใหญ่มานะเด็กน้อยก็มาได้นะเด็กกับพาผู้ใหญ่มา
เด็กน้อยก็มาได้นะพาผู้ใหญ่มา ชั้น C again
ตอนนี้เราได้กางเกงของพี่อ้อมมาแล้วหนึ่งตัว
ถูกมาก
ถูก200เองเนาะ
เอาจริงๆนะไม่อยากเรียกว่าถูกหรือแพงแต่ว่าแบบพอใจ
ป้านี่มันได้เราพิสูจน์แล้วว่าอีพาดคอมันเป็นความเชื่อนะครับ
คุณสรุตค่ะจริงๆแล้วค่ะคุณพรชีวันก็ได้เสื้อแล้ว
คุณพรชีวันหยุดเมาส์ก่อนครับไปลองเสื้อก่อน
ได้อยู่แล้ว
ได้แล้ว
ถังแครอทได้แล้ว
ใช่เอางี้ถ้าเกิดว่าย่อตัวนี้ไปใส่กับสูทแล้วก็เป็นเชิ้ตด้านในแล้วก็เป็นอันนี้ทับมันจะอันนี้ปะแต่ว่าสูทมันน่าจะแพงเนาะหยุดก่อนหยุดความคิดนั้นไปก่อน
หยุดสูทไปก่อน
ใช่ครับเอา250 2ตัว300ราคาดีมากร้านนี้ราคาดีมากจริงๆชั้น5โซน B นะครับ
เร็วมากค่ะคุณสรุปกับพรชีวันได้เสื้อเร็วมาก
เดินแป๊บเดียวก็เสื้อกับกางเกงแล้วนะครึ่งตัวแล้วนะอีกแป๊บเดียวก็จบแล้วเต็มตัว 2,000 โอ้ my god จิ๊บจิ๊บงกมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ไปกันต่อ
มีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงมาก
เพราะว่าเราดูเสื้อผ้าที่เราได้มาแล้วเนี่ยแบบเหมือนเป๊ะอะไม่มีตรงไหนไม่เหมือนเลยอะ
สุด
เหมือนมากอะ
20
ก็เยอะนะเยอะไป
5พอ
ใช่ไหม
ของเราก็ประมาณน่าจะ120
ตั้งแต่เนี่ยกูเนี่ยก็แบบเหมือนแล้วน่ะหน้าเตอร์หุ่นเหินนี่คือแบบเหมือน
casting คือเลิศ
แค่ไม่ไป cast เฉยๆเท่านั้นเอง
อันนี้ร้านที่เราดูไว้
ก็ได้นะจะเอาปะล่ะจะเอาเลยไหม
200
ได้อยู่
250 บาท
250 300ประมาณ
โอว่ามีเสื้อที่แบบโอเคละร้านโอว่าเนี้ยดูแบบดูวินเทจ ขอบคุณครับ500อะผมอยากขอลอง
ได้ค่ะ
อันนี้ได้ไหมครับ
เนี่ยโอ๊บจักรแล้วพี่ก็ไม่เข้าแล้ว
ทำไมดี
ใช่ไหมเนี่ยแบบเนี่ยไปเล่นฟิตเนสมันก็ โอ๊บช่วยด้วย
ได้ฝุ่นแล้ว
เอ๊ะ
รวบผมขึ้น
เอ๊ะอันเนี้ยมาว่ะ
ได้ไม่มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
นี่ไงได้ชุดนี้น่าจะคิดว่าน่าจะพอไปกับธีมของเราได้เป็นแม่ละออจันทร์เดี๋ยวไปดู finish look กันว่าเป็นยังไง
เอาตัวนี้ครับพี่
ลดได้เท่าไหร่คะ300ถ้วน 300ถ้วน 25ได้ไหมคะ
โหดเกิน ต่อโหดมากขอบคุณครับ
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน
เออแม่ค้าใจดีด้วยชั้น4ใกล้ๆบันไดเลื่อนนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วเลี้ยวซ้ายเจอเลยร้านพี่เขาใจดีมากประสบความสำเร็จได้เสื้อแล้วได้กางเกงแล้ว
ได้เสื้อแล้วเหมือนกันเนี่ยเหลือต้อง1,200
โอ้ยชิว
เราบริหารจัดการเงินได้ดีมาก
ๆเราไม่ต้องโดนลงโทษด้วย
เพราะเราบริหารเงินมาตลอดชีวิตอยู่แล้ว
อะไรเยี่ยงก็ได้นะเนี่ย ราคาอาจจะนิดเดียวก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยแต่ว่าอันนี้เหมือนทีมนู้นมากกว่าไม่เอา
ไม่ได้เราต้องห้ามซ้ำว่ะเท่จัง
เออน่ารักจังเลย
ผู้หญิงใส่ได้ไหม
ใส่ได้ แต่มันยาวไปนะ
แต่มันยาวอ่ะแต่ที่นี่แบบเสื้อผ้าเยอะมากเนาะ
ดูไว้ก่อน
ดูไว้ก่อน
เดี๋ยวเราค่อยเดินกลับมาถ้าเราจะเอา
อย่างเงี้ย400แต่ตัวนี้ไม่มีราคา
ตัวนี้ได้ เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาเลย400ป่ะ400ป่ะ400
ตัวนี้400ไหมอ่ะ
เนี่ยอะไรอย่างงี้ก็น่ารักดี เนี่ย390ทดไว้1และ2
ทดเยอะมากแม่
เปลี่ยนสีไหมเราออกจากสีน้ำตาลอะไรอย่างงี้บ้าง
โอเคเราไปอยู่โทนสีเทา
เนี่ยอันนี้ก็สวยเนี่ย3 450
เอา450เห็นไหม ปังนะ
อะไรอย่างธีมไหมเป็นคริสต์มาสอะไรเงี้ยสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีเขียวกับสีแดง
ผู้กำกับค่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นคริสต์มาสแล้ว
ก็เป็นอันนี้ไงครับพรชีวันแบบเวอร์ชันคริสต์มาสช่วงคริสต์มาสพอดี กับสีครีมก็ได้อุ้ยแต่เล็ก
เล็กอยู่ใช่ปะ
ใช่
อุ้ยแอบเล็กอ๋อมันจะเป็นรอยนิด
อุ้ยแต่ชุดนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้แต่น่ารักนะ
ไปแล้วกลับแล้ว
ทำไมเขาใส่อะไรก็น่ารักไปหมดเลยอ่ะจริงอันนี้คือปังนะ
เป็นคือแบบไหน การที่พูดว่าอันนี้คือแล้วหยุดอ่ะมันมี2แบบอันแรกแบบอันนี้แบบคือกับอันนี้คือ
คือคุณสรุป
มันแปลก
กับสี
แทบักแทบักแทบัก
นี่ได้เลยข้างในก็จริงๆก็เป็นเสื้อตัวนี้ก็ได้นะประหยัด
นี่ไงมันเป็นชุดนี้เลย
ใช่
กางเกง
เอง
ก็จริง
ได้เลย
อันนี้เราไม่ได้โดนไซโคอยู่ใช่ไหมครับเราไซโคกันเองหรือเปล่า
ใช่เราไซโคกันเอง
เอาตัวนี้แหละ
ชื่อร้าน 55
ใช่
ราคาดีมาก
โซนไหนครับเนี่ยโซนตรงกลางใครที่กำลังจะไปต่างประเทศต้องการเสื้อไหมพรมไม่งั้นไม่ต้องไปต่างประเทศก็ได้อยากได้เสื้อไหมพรมถ่ายเก๋ๆแฟชั่นนะครับ
มาที่นี่ได้เลยเหลือ 1,250
ยังได้อยู่อ้าวได้อยู่แปลว่า
ได้
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเห็นไหมเห็นไหม
ตอนนี้คุณสรุปได้ชุดครบแล้ว
ใช่
ตัวเนี้ย1,100ไม่ได้ละ
เอา 200ไง200เป็นค่าอะไรกางเกง แต่ถ้าอยากได้ตัวนี้
อยากได้ตัวนี้
เราจะยอมไม่จริงๆเราโดนทำโทษแป๊บเดียวเองนะเพราะว่า
ไม่เราไม่ยอมอยู่แล้ว
ถ้าโดนทำโทษแป๊บเดียวเองนะถ้าเราเบิกงบมาเพราะเราซื้อเสร็จแล้วเราก็กลับเลย
เดินขึ้นเดินลงขนาดนี้จะมาทำโทษอีก สูทสวยอยู่นั่นนี่
ใช่นะอยากได้สูทเป็นหลักหรือจะแลกเป็นหลัก
สูทครับสีน้ำตาล
ขอดูเล็บเอาเล็บไปพี่เขาดูเนี่ยอยากได้สูทสีน้ำตาลแบบนี้ต้องจะแลกสีอย่างนั้น
ก็ตรงนี้แหละที่ดูไว้
แต่งบไม่พอ
95
แต่พี่เขาจะลดให้แหละ
ไปเรื่อยเกิน
มี1,200อ่ะพี่ ได้ไหมอ่ะ
กางเกงต้องอยู่ประมาณเลท350
350
มีบอก
เกิน50โอ้เกิน100
แล้วกางเกงมีเลสไหมมีสี
ไม่มีก็ประมาณแบบสีเบจก็ได้สีเบจก็ได้หรือว่าสีน้ำตาลก็ได้รู้งี้นะใส่กางเกงสีเบจมาจากบ้านจบไม่ต้องซื้อ
ไม่จะไม่แบบตื่นเต้นไงไม่ challenge ไง
มัน challenge เกินตอนเนี้ย
ไม่เบิกงบเพิ่มไม่ยอมเดินลงโทษ
ไม่เบิกเลยทั้งนั้นแหละเราบริหารจัดการเงินดี
ใช่ถ้าเราไม่ยอมเอาเล็บในป่าเราเล็บในเมือง
เรามาชนชั้นสูงนะ
450
Oh my god
รุ่นนี้เท่ากันค่ะ
เท่ากันอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ทดไว้ไหมหรือว่ากับยังไง
ทดก่อน
ไอ้ยังเหลือเวลา
เล็บเรายังเป็นกั๊กไงถามเขาก็ได้มีกั๊กไหมคะ
มี
เอ้ยได้เลย
มันอาจจะจบที่นี่นะครับทุกคนชั้นนั้นอ่ะเขาเดินหมดชั้น1ยันชั้น6เราอยู่ชั้นเดียวเราจบ บริหารเงินแบบเป๊ะเยี่ยมขี้โมไปปะ
ไม่
แต่สรุปเราแพ้เนาะ <laughs> ชุดเราหาง่ายด้วยแหละประเด็นไม่ใช่อะไรหรอกชุดเขาหายากชุดเขาเป็นชุดเดินป่าขึ้นเขาไง ชุดเราไปอียิปต์ไม่ใช่อียิปต์ไปอิตาลีตอนนี้ปวดหัวมากทำไงดีเงินเหลือ
เธออยากจะซื้อรองเท้าด้วยเลยมั้ยล่ะ
พี่ว่าตัวนั้น
น่าจะเหมาะกว่า
ใช่
ตัวนั้นเท่าไหร่คะเฮ้ย
350อันนี้เท่ากันแต่ว่าเราต้องมีไทยด้วยนะเอ้ยไม่ต้อง
ไม่ของพี่มันจะเป็นแบบว่าไอ้เสื้อแบบสีอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคุมอีกทีนึงอ่ะ
จะแนะนำให้ลองค่ะเพราะว่าลูกค้าจะได้รู้ว่าตัวไหนที่ลูกค้าใส่สวยแล้วก็พี่นิดว่ามีตัวนี้อีกตัว
อ๋อ
ตัวนี้สีเทาลูก
อ๋อเป็นสีเทาข้างในเหรอมีสีเทาข้างในเหรอ
พี่ว่าเป็นคนละสีดีกว่า
เป็นคนละสี
ใช่มันจะดูอันนี้กว่า
ใช่
แต่พี่ว่าตัวนั้น
ใช่ เอาออกมา
เอาเลย
ทุกท่านเราได้แล้ว เสื้อคุณพรชีวันของเรา น่ารักแต่ว่าแบบไม่ต้องตีหนู
เชิ้ตอยู่แล้ว
ใช่อุ้ยตายแล้ว
ตายแล้ว
อุยตาย
ตายแล้ว
อุยตาย
ไว้ตายแล้ว นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไงมันจะได้ซื้อใหม่ก็เพราะอย่างนี้แหละ
ได้อยู่นะ
มันใหญ่ไปปะ
แต่มันใหญ่ไงเพราะมันเป็นของผู้ชายไง
เอางี้เดี๋ยวเรา styling เอาด้วยการเราหาอะไรมาแบบอันนี้เข้าข้างหลังก็โอเคแล้วนี่เดี๋ยวดูในกระจกสิ
ต้องกัด
แล้วก็กัดขึ้นนิดนึง
ได้แล้วค่ะตัวนี้
ใช่เอาเลย
มีผ้าพันคอสีแบบ
นี่ไง
โทนๆใกล้ๆกันกับอันนี้ให้มันดูแบบเข้าๆกันไหมเธอจะตัดแดงเลย
แบบชาร์จไฟก็มีนะพี่ผ้าพันคอ
ชาร์จไฟ
เดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมชาร์จไฟกับผ้าพันคอแล้ว
โยมีแผนจะไปต่างประเทศป่ะ
ไม่มีค่ะไม่มี นี่อะไรอย่างนี้ก็ได้
ให้มันเป็นสีเทาไปกับ
ใช่เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
เท่าไหร่
สองอย่างเหลือ600ได้ไหม
ได้ค่ะนี่ได้ค่ะ
สองอย่าง600 1,250 600งั้นงบกางเกงจะได้อีก600 แต่พี่ได้อยู่แล้วแหละกางเกงแบบ
ใช่ เอางี้กางเกงมัน600มันได้อยู่แล้ว
ร้านนี้ดีนะคะใครที่จะไปต่างประเทศเสื้อยาวแบบนี้เป็นเทรนด์
ใช่กำลังแบบว่าอันนี้แล้วก็ราคาย่อมเยา
ใจ
จับต้องได้มือหนึ่งด้วย
เยี่ยมมากเลยอะแนะนำนะคะอยู่ชั้น5
ชั้น5เหมือนเดิมใกล้ๆกันกับร้านเมื่อกี้เอาจริงเราเดินน้อยมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นชั้นที่เราอยู่มันเป็นชั้นที่
มันเป็นเทรนด์เสื้อกันหนาว
เสื้อผ้ากันหนาวจริงแบบอยู่แล้วอะมันก็เลยง่ายไม่ใช่ว่าเราขี้เกียจเดินนะทุกคนแต่ว่ามันเจอไงเจอขอบคุณนะคะ เหลือกางเกง
ลืมของลืม
อันนั้นเมื่อกี้ลืมของอันนี้ลืมคืน
เราจะสร้างมีมทุกที่ไม่ได้
เราจะสร้างมิตรไม่ได้
ใช่
มิจฉาชีพ
แย่ เราก็ลืมของทุกที่เลยอะ ซื้อเก่งแต่ลืมของทุกที่ ถ้าเราซื้อกันจริงๆน่าจะหายไปแล้วนะของอะ
จริงถ้าซื้อจริงตอนนี้คือแบบขาดทุนแล้วนะ นี่ไงนี่อันนี้ได้
สีเข้มใช่ปะ ต้องเป็นแนวนี้ใช่ปะ
ใช่
แป๊บนึงพี่หาก่อนด้วยความเร็ว
อ๋อตัวนี้ค่ะ นี่ตัวนี้เลยอันนี้26สวยมาก
เลิศ
จริง
อันนี้ตัวละเท่าไหร่
ใช่
490
ลองเลย
ลองเลย try ทุกท่านค่ะได้แล้วค่ะ
แดนแดน
ค่ะ490
เห็นไหมล่ะ
เลิศ
บริหารงบ 2,000 ไม่เกิน อีกทีมหนึ่งเกินทำไงดีเอ๊ะเจนจีนส์ชั้น 5 นะครับ ตึกแดงจตุจักรมาได้นะครับ สายยีนบอกเลยว่ายีนเยอะมาก แล้วก็มีแบบ มีความแบบ unique สวยทุกตัว
มีแบบเอวสูงเอวต่ำได้หมดเลย
ใช่ตัวอย่างพี่เจ้าของร้านได้ความเก๋
ใช่ปังมากเลยนะ
จานจานวีกึดนะซะ
อะไรนะ
ไม่ลืม
ไม่ลืม
นี่ไม่วางเลยปะเสร็จแล้วขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า 15 นาที
เก๋อะ
เสร็จก่อน 15 นาที เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบ
มีประสบภัย
เกือบกึดหนักซ้อแล้ว
ก็เกินไหนๆถ้าจะเกิดลงโทษแล้วก็เกินก็เกินไป เฮ้ยต่อกันทีแล้ว
เอาตัวนี้แหละให้มันเกินไปให้มันโดนลงให้มันเดิน ให้มันโดนลงแดงไปเลย
พี่ลดให้อีกได้ไหม ได้1,400เกินงบ
ก็ตอนนี้เราปิดงบไปที่ 2,200 เกินงบไป 200
เราต้องโดนลงโทษเพราะว่าเราเกินงบ เราก็ต้องมาจับฉลากว่าเราจะโดนลงโทษเลย
เรายื้อจนนาทีสุดท้าย
เวลามันก็จะหมดไงเราก็ต้องยอมแล้วไม่มีเวลาไปเดินตรงอื่นละไม่อย่างวะ ให้เล่นละคร
ละครคุณธรรม ก็เล่นเลยนะตอนนี้
เล่นเลย
โอเค5 4 3 action
คุณหนูคะ
ทำไมพาผมมาเดินที่แบบนี้เนี่ย
แต่ที่นี่คนเขานิยมมากันนะคะคุณหนู
คนเขานิยมแต่ผมไม่นิยม
แต่เจ้าคุณพ่ออยากให้คุณหนูมาใช้ชีวิตแบบชาวบ้านธรรมดาบ้างนะคะ
ก็ให้เจ้าคุณพ่อมาเดินเองสิรู้ไหมว่าการที่เจ้าคุณพ่อทำแบบนี้มันเป็นการหักหน้าผม
ถ้าคุณหนูโดนหักหน้าคุณหนูก็ไปคลินิกสิคะ
ไปได้เลยไหมครับ ผมไม่เดินหรอกนะชั้นเนี้ย ผมเดินชั้น5ดีกว่า <laughs> นี่ว่าทีมนั้นน่ะไม่มีทางจะแบบเป๊ะเท่าเรา
ใช่
ถ้าเกิดเขาตัดสินให้เราแพ้นะ
เราจะโวยวาย เราจะไม่ยอม
แล้วมันใส่นั้นเหรอ จากเสื้อผ้าเราชนะอยู่แล้ว ไปปลุกเขาก่อนดีกว่า
น่าจะหลับไปแล้วล่ะ
เสร็จแล้วเย้
นี่คุณเป็นใครเนี่ยฮะ
ผมหม่อมหลวงภูทะเนศจุฑาเทพ
ชีวันจะถามคุณสมก็แค่ตอบ คุณชอบอยู่กับคนแบบไหน A คนเก่ง B คนตลก
คนตลก ที่ฉลาด
เย้เมื่อกี้เดี๋ยวเรามาสรุปผลโหวตไงเมื่อกี้ทีมงานเขาเอาไปให้
ประชากรแสนล้านคนโหวตมาแล้ว
ในตึกแดงนี้โหวต
ในกรุงเทพมหานคร
ขนาดนั้นเลยดิ
โหวตกันแบบ 3-4 วัน
แล้วเรากลับมาถ่าย
ไม่เราก็จะรอ
อยู่ที่นี่
กว่านิด้าโพล
มั่นใจเปล่าทีมนู้นน่ะ
โอ้100%เกินล้าน
ไม่มั่นใจเลย
ทีมเรา
ไม่มั่นใจเลยว่าจะแพ้
เอ้ย
ถ้าแพ้คือหน้าแตกเลยนะ
ไม่รู้เลยฉันสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเนาะ เดี๋ยวถามทีมงานดีกว่า
ส่วนไงแพ้
ชอช้าง
ชอช้างนอนหนูสละทีมงานประกาศผลโหวตหน่อยได้ไหมคะว่าใครชนะทีมที่ชนะได้แก่ ทีมพี่โอ๊ค จริงๆก็แบบวินอยู่แล้วป้าตั้งแต่ตอนจับคู่อะ
ไม่เห็นจะเกี่ยวเลย
เราใช้ตังค์น้อยกว่าเขาเราก็แพ้ไม่แปลก
ไม่แปลก
แต่เราเกินนิดเดียวเองเนาะ
ทางไงเราอยู่ในเวลา
ครับ
ถูกต้อง
อันนี้เขาลงทุนมากกว่าเขาก็ต้องได้ผลลัพธ์ที่มันดีกว่าอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว ให้เขาไป
นั่นแหละ
แพ้ต้องมีบทลง
เลยเหรอ
ใช่สิแพ้แล้วจะกลับบ้านเฉยๆได้เหรอเธอบทลงโทษคือ
ก็ต้องเต้นเยแล
อ๋อโอเค
ประเด็นคือเต้นไปแล้วด้วย
เลยเอางั้นก็สอนพี่แล้วแหละวินาทีเนี้ย
ตอนซื้อของไง
อ๋อเออว่ะ
เอาตอนซื้อของเขาเต้น
อีกได้
แล้วเหรอ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะช่องตั้งโต๊ะของเรานะคะก็ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะตึกแดง Bangsue Junction นะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำให้เราในวันนี้นะคะแล้วก็ให้สองหนุ่มฝากช่องทางการติดตามหน่อย
ครับสำหรับของอมนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ opp.wp นะครับทุกช่องทางเลยค่ะ
ของโยโย่นะครับก็จะมี Facebook ธนาวินสินเติม Instagram นะครับ yoyu tsv_yo นะครับแล้วก็ TikTok วาตาชิวะโยนะครับที่มีคลิปอยู่แค่2คลิปก็ฝากด้วยนะครับ
ช่องตั้งโต๊ะของเรานะคะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะช่องตั้งโต๊ะของเราด้วยนะคะเราจะได้ติดตามว่าพวกเราจะพาทุกคนไปสนุกที่ไหนค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ